อะ <chuckles>
ไอ้ตัว
หน้าติ่มมากอะ แล้วคือแบบ
ละครปะ
เฮ้ยพี่ไอ้เหี้ยนี่มันเหล่ตาใส่ผมอะ <chuckles>
ตัวละครมึงเหล่ตามองกูเว้ยแล้วก็แบบหลบตาเหล่แล้วก็หลบเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย <chuckles>
เฮ้ยก็เหี้ย
เออเหล่ตามอง
ด้วยนักบินด้วยนักบิน
ไอ้นี่มันเหล่ตามองผมตลอดเลยพี่
ไอ้เหี้ยโคตรห่าเลยสรุป
เฮ้ย หันมาทีไรมันเหล่ตามองผมตลอดเลย
เฮ้ยกูจะบ้า
<chuckles>
กูจะบ้า
เฮ้ยอยู่อย่ามองกูอย่างนั้นดิ
นายอย่ามองเฮ้ยมันย้ายที่มันมองนะ
เฮ้ยมันหลบมาเลยเฮ้ย <chuckles>
ย้ายที่ทำไมอ่ะนาย
พี่ พี่ดูหน้าไอ้นักบินเนี่ยมันจะเหล่ตามองอะ
Come on sit down come on come on ไอ้ดูมันบอกนะ
<chuckles>